เมื่อฟ้าประทานให้เราเกิดมาแล้ว เราควรจะใช้ชีวิตให้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายขนาดไหน เราควรจะฝ่ามันไปให้ได้
หลาน หลานอย่าร้องสิหลาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุงลุงลุงเลี้ยงหลานคนเดียวนะเนี่ยเฮ้ย อย่าร้อง
การกตัญญู คือลาภอันประเสริฐ Minecraft Story รับใช้ลุง เฮ้ยอีกวันแล้วเนี่ย อืมแป๊บนึงนะ setting ก่อน โอ้ย อืม กี่โมงแล้ว อืม หกโมง เอานอนยังไม่ได้ เอาอะไรวะก็ตื่นมาหกโมงก็ตายห่าละ เอางี้ อืม ฮัลโหลลุง ลุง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  อะไรหลาน มีอะไร ยังไม่นอนอีกเหรอ คือว่า อันที่จริงผมจะไปนอนแหละแต่มันนอนไม่ได้ฮะ <laughs> ลุง คือ ผมงี้งี้คือแบบ ผม อยากรู้อะไรบางอย่างลุงคือ ทำไมลุงต้องไปอยู่ตรงรูนั่นด้วยอ่ะ ผมไม่เข้าใจคือ คือผมผมไม่ได้เสือกลุงนะ แต่ว่าผมอยากรู้จริงๆทำไมลุงลุงไม่ออกเดินแบบเดินเหมือนชาวบ้านเขาอ่ะลุง
เออให้พูดจริงๆเลยไหม คือว่า เอ่อ ท่อนล่างลุงขาด
ฮะ เอาทำไมผมไม่รู้อ่ะ
เออ ที่ลุงไม่บอกหลานเพราะว่ากลัวหลานคิดมาก กลัวเป็นไมเกรน
ผมไม่ได้เป็นไมเกรนลุงโอ้ เอา อ๋อโอเคครับลุงลุงตัวขาดไปครึ่งหนึ่งเนาะ อืมขอโทษนะที่ผมเคยแบบ พูดแย่กับลุงอ่ะหมายถึงว่า พูดแย่เล่นนะลุงผมไม่ได้คิดอะไรมากนะ อย่าถือสาผมนะถ้าเกิดผมพูดอะไรไม่ดี
เออ ลุงไม่ถือสาหลานหรอก เอางี้เอางี้ เอ่อทำภารกิจอีกอย่างหนึ่งได้ไหม
ภารกิจอะไรลุง
เอ่อ ตอนนี้ เอ่อ รู้สึกว่าลุงจะไม่สบาย ลุงจะให้ไปหาเห็ดสีแดงให้หน่อยได้ไหม อยู่ตรงภูเขาลูกหิมะ เอ่อ ภูเขาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เดินออกไปจากบ้านแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ตรงไปไม่ใช่อยู่แถวบ้านแน่นอน มันจะมี อ่า พุ่มดอกไม้เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่ามันอยู่บนภูเขานะ ต้องหาให้ดู ดูให้ดีๆ โอเค อยู่บนภูเขาหรือเปล่าไม่รู้ ดูเอา มันจะมีกองฟางอยู่ว่า เออ แถวๆนั้นแหละมั้ง เห็ดมันเกิดที่ไหนลุงก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาบอกกันมาว่า เห็ดแดงมันช่วยรักษาโรค เออ ลุงก็อยากจะ รักษาไข้ที่ลุงจะเป็นนะ นะ เดี๋ยวลุงให้รางวัลไป
โอ้ย ผมผมนอนก่อนได้ไหมลุง
เออไปนอนก่อนไป
โอเคครับ แม่คุณลุงนี่ใจดีจริงๆเลยอะ ลุงแซนดิส อืม นอน <sighs> โอเคเช้าแล้ว เฮ้ย <coughs> อุ้ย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 ติดติดหวัดลุงแน่เลยเนี่ย
เอ้ยจะบ้าเหรอไอแค่นั้นไม่ติดหวัดหรอก เอางี้ เออเดินแกเห็นแผนที่ไหม
อ๋อแผนที่
เห็นครับ แล้วแกเห็นทะเลทรายตรงซ้ายมือบนไหม นั่นแหละหมายถึงว่าไปที่ทางนั้นคือตรงจากบ้านเราไปก็จะเจอเองแหละแต่ไม่ต้องไปทะเลทรายตรงนู้นนะ ตรงเฉยๆ
อ๋อครับครับครับลุงลุงคือ อืม เปล่าไม่มีอะไรลุง ไปละ <coughs> โอ้ยติดหวัดลุงแน่เลยเอออยากจะมีม้าสักตัวมาขี่ <laughs> ขี้เกียจเดินอ่ะเออลุงบอกว่าให้เดินไปเรื่อยๆนะเนี่ยอยากได้ม้าสีดำมาลุง ลุงแม่งใจร้ายสัส หวัดดีซอมบี้ หวัดดีเฮ้ยเดี๋ยว ซอมบี้โอ้อะไรวะ โอ้รับใช้ลุงนี่มันมันก็ดีอย่างหนึ่งนะเขาเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กเราต้องนะ แล้วจะเดี๋ยว Slender ไอ้ไอ้อะไรวะอ้าวงงอ้าวลืมชื่อมันแล้ว Slender Man ก็ไม่ใช่ มันคืออะไรวะ มันคือใครวะ Enderman เออโอ้ยลืมชื่อ มันเป็นตัวตัวนี่เลยนะเนี่ยตัวเต็งในตัวเต็ง ตัวเต็ง ตัวหลักคล้ายๆแบบตัวแบบฮิตที่สุดในเกมเลยนะเนี่ย โออ๋อโอเค ผมเจอแล้วลุงนี่ใช่ไหม นี่ไงมีพุ่มดอกไม้โอ้สวยมากมีพุ่มดอกไม้เต็มไปหมดเลยลุง มันใช่ตรงนี้ป่าวะตรงตรงนี้ก็มีพุ่มแต่ว่านี่นั่นเนี่ยแหละเนี่ยแหละมีกองฟางด้วยที่ลุงบอกใช่แล้ว ใช่แล้วหาเห็ดสีแดงเห็ดสีแดงเป็นไงวะกินปลาแป๊บ กินปลาแล้วจะฉลาด น่าเราจะเป็นนักสืบโคนันนะครับโคตวยด้วย คุงตวยเหมือนกันนะครับอย่าผวนนะ เอ้ยคุยคนเดียวก็เป็นไว้เราบ้าหรือเปล่านี่คือกองฟางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เก็บฟางไว้หน่อยเออเก็บฟาง ขโมยฟางไว้เออ ไอ้บ้าไอ้ฟางใครไม่นั่นขอโทษนะ ผมอยากได้ฟางจริงๆเอาไปประดับบ้าน เออ โอ้โห แล้วอย่างนี้ มันมันอยู่ไหนมันอยู่ตรงกลางฟางมั้งวะ เห็ดมันน่าจะแถวนี้เว้ย ไม่มีเว้ย เราต้องหาครับ เราต้องหา ลุงบอกมันรักษาโรคไข้หวัดได้ อืม ไม่มี ยังไงวะ ลุงนี่บ้าไปแล้ว ใช้อะไรแต่ละอย่างนี่แบบเหนือมนุษย์มาก โอเค ผมไม่ใช่โคตวยนะ ไม่ใช่โคนันด้วย อืม เห็ดมันจะอยู่แถวไหนวะเนี่ย ไม่น่ามี <coughs> โอ้ย ตายลุงติดหวัดลุงแล้วเนี่ย อันนี้พูดจริง อืม พุ่มไม้ โอ้โห มัน โอ้โห ลุงแม่งก็ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวอยู่บนภูเขาแป๊บนึงนะพวก ลุงบอกว่าอยู่บนภูเขาแป๊บนึงนะครับ เออ อยู่บนภูเขาใช่ไหมลุง ฮัลโหล เอ้าเฮียชิบหาย ขึ้นไม่ได้ โอ๊ย ชิบหายละ อู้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  อู้ อู้ ไปทุบดอกไม้เขาเฉยเลย โอเค แป๊บนึงนะ ภูเขา ตรงนี้มีไหม นี่ก็ภูเขา เดี๋ยวเข้าไปอยู่ตรงนู้น <laughs> บ่นอะไรของเราเนี่ย แป๊บนึงนะ นี่ไงภูเขา เฮ้ย มีแววว่าจะมี อู้ ดอกไม้เยอะมาก มันเป็นทุ่งดอกไม้นี่เอง แล้วมันจะมีเห็ดได้ไงวะ ภูเขา เราต้องหาจากจุดที่ไกลออกจากตัวเราก่อนนะครับ ค่อยไปหาจุดใกล้ อุ้ย เฮ้ย เจอเห็ด เออ แต่ไม่ใช่เห็ดแดง ไม่มีจริงๆด้วย ลุงมั่วแล้ว จริงๆนะลุงลุงมั่วแล้ว โอเค งั้นเอางี้ ไงวะเนี่ย ลุงไหม ลุงเมาแล้ว ลุงเอ้ยลุง เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีภูเขาตรงนู้นอยู่แป๊บนึงนะ เราต้องเฟ้นหา ภูเขาที่มีดอกไม้ ใช่แล้ว นั่นไงภูเขาแป๊บนึง กลัวมันไม่มีไงประเด็น อะไรมันจะหาง่ายหาได้ ขอบขอบนี้มีไหม ไม่มีอ่ะ มีแต่อ้อย พออ หัวอี ไม่ใช่ละ โอเค โอ้ย ปึ๊บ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 แต่ว่าแต่ทำไมลุงต้องใช้เราด้วยไม่เข้าใจ เราโต อ่า นี่ไงเจอละ แมป โอเค โอ้โห โอ้โห อยู่บนเขาจริงๆด้วย โอเค เจอแล้ว เจอแล้วครับลุง กลับบ้านกลับบ้าน เอาให้ลุง นึกว่าจะอยู่กองฟางมาโถย ลาลา แต่ลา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  ปึ๊บกลับบ้านชะแมบชะแมบชะแมบ โอเคโอเคภารกิจสำเร็จแล้ว เฮ้ย แต่พูดถึงว่ารับใช้ลุงนี่ก็ดีเหมือนกันเนาะเราได้ของตอบแทนมาด้วยอะ หรือเปล่า อืมเมื่อวานเมื่อวันก่อนลุงบอกว่าการที่ได้ของอะไร มาง่ายๆมันจะมักทิ้งขว้างแต่ถ้าเกิดว่าได้มายากๆมันจะรู้ว่าเงินทองหายากอะไรประมาณนั้น อืมลุงก็สอนดีเหมือนกัน ฮัลโหลลุง
เออว่าไง
นี่เจอแล้ว <laughs> เจอเห็ดแล้วลุงว่ามีเห็ดให้ลุงด้วยโอเคเดี๋ยวผมมาตรงนี้ใช่ไหมลุงตรงท่อเนาะ
เออ
อ่ะโอเค
ไปไป
ไปไหนลุง
เออผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะลุงผสมยาแป๊บ โอ้ อืม อ่า โอเค ลุงคิดว่าลุงก็น่าจะหายเร็วๆเนี่ยแหละ
หมายถึงอะไร
ก็ไข้ไง
ไปไปเดินไปข้างหลังลุงมีอะไรจะให้ อะไร อ่านมาลุง
เออ เห็นบ่นไม่ใช่เหรอ
เอ้าบ่นอะไร
ก็ตอนที่อยู่หน้าบ้านลุงได้ยินว่าอยากจะได้อ่าขี่ม้าลุงก็ให้อ่านม้ามานี่ไง
อู้ยลุงพูดจริงดิโอ้ ผมพูดเล่นนะเนี่ยลุงโอ้ อ่านม้าเลยเหรอโอเคลุงเดี๋ยวผมไปจับม้ากันนะ
เออเวลาแบบลุงจะใช้อะไรลุงจะได้ใช้สะดวก <coughs> เออเอออืมตายแล้วไปไปไปหลานลุงจะได้ใช้ฉลซุย ไปเถอะลุงมึนแล้วไป
โอเคครับขอบคุณมากครับลุง
เออ
อือหือนี่เราแค่พูดเปรยๆในนี่อ้าวเราได้ฟางมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เออใช้ฟางให้เป็นประโยชน์เอามาดำมาดำ ดีนะเนี่ยเราเอาฟางมาด้วย นี่ม้าชอบกินฟาง ขึ้น ฮัลโหลม้า อ้าว อ้าวขึ้นม้าไงวะ อ้าวนี่ไง เยี่ยม ได้ม้าแล้ว ฮัลโหล แล้วกูจะเอาม้าไว้ไหนไหมเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วลุง เอาม้าไว้ในบ้านได้ไหม ชิบหายแล้ว ลุง ผมมีม้านะแต่ว่า ชิบหายแล้วลุง งั้น โอ้ลุงผมไม่ผมมีม้าแต่ผมไม่มีเนี่ย ผมไม่มีคอกม้าลุงโอ้อะไรวะ ขุดให้ม้าอยู่ตรงแถวนี้ก่อนแล้วกัน โอเคอย่าให้ม้ามันหนี โอเคลุงก็ฉลาดเหมือนกันเนาะจะใช้ผมก็ให้ขี่ม้าซะเลยมันจะได้เร็วๆโอเค เดี๋ยว ไปว่าลุงฉลาด ลุงเขาก็ต้องฉลาดอยู่แล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ โอเค เราต้องตั้งชื่อให้ม้าไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกเนาะ เออตั้งชื่อให้เป็นไอ้ดำก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตั้งอีกที ใช่ไหมโอเคขอบคุณมาก ที่ให้ขอบคุณมากนะที่ให้เราขี่บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน ลุง ลุงครับ
อะไร
ผมได้ม้าแล้วเมื่อกี้แต่ว่าผมไม่มีคอกม้า
เอ้ยยุ่งยากจริงๆเลย งั้นเอางี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงให้ไปตัดไม้เป็นภารกิจอีกภารกิจหนึ่งแล้วกันนะแล้วทำคอกม้าให้เรียบร้อยซะโอเคไหม
โอเคครับขอบคุณมากนะผมขอจุ๊บลุงทีได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เกย์ไปนอนไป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 ขึ้นห้อง
เฮ้ย ขึ้นห้องเลยโอเค แต่มันยังไม่ดึกนะลุง แต่ก็ ขอบคุณคุณลุงจริงๆนะ
ไม่ต้องมามองตาแบบนั้นสิลุงจะร้องไป
แน่แน่มีร้องไห้ด้วยโอเคเดี๋ยวผมปาเก็บอะไรตรงนี้ก่อน เอาดินไว้อ่ะผมผมให้ดินลุงแล้วกันนะ โอเค เอาดาบเก็บอืมโอเค นอนได้ยังเนี่ยโอเค นอนดีกว่า